จ้ะมีหยังแน่ติ อืม นี่ลาบ ลาบปลาดุก ข่า พี่น้อง ใบมะกรูด อุ้ยหอม น้ำปลาแดกก็ใส่แล้วพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้ะอืม ใส่ข่าหลายๆมันจังแซ่บนะพี่น้องเนาะอืม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ได้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ